ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยหนึ่งคันที่ฟอร์ดพระประแดงวันนี้พี่ชัยก็ให้ชมรถรุ่นนี้เลยนะครับก็ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรถสีน้ำเงิน กระบะสี่ประตู Ford Next Gen Ranger XLT แก่ง ไม่เกรงใจใคร แต่งกันแบบนี้เลย ใส่กันเต็มๆ แสงกระจายเลยสำหรับรถสี่ประตูรุ่นนี้นะครับเป็นรถสีน้ำเงินจะเห็นด้านบนนะครับเป็นสกูป ฟิตนะครับทรงแรดสีแดงตัดกับดำและก็ตัดสีน้ำเงินก็ถือว่าสง่างามนะครับอันนี้ใช้ ซิลิโคนยิงนะครับแต่ว่าเด่นสวยงามมากๆพร้อมกระจังหน้าสีแดงสีเดียวกับตัวแรดเลยฮะ เด่น ไฟสิวก็ตัดกับสีแดง ถือว่าเด่น รูระบายความร้อนก็ถือว่าดี ทำให้เครื่องยนต์เดินทางได้ดี สำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็มีไฟ daylight นะครับและเวลาเราเลี้ยว ขวา ไฟเลี้ยวก็ติดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของสำหรับรถยนต์ Ford Ford รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาเริ่มต้น รุ่น Ford รุ่นนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เป็นเกียร์ออโต้หกสปีด เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง สำหรับด้านข้างนะครับคิ้วก็ใหญ่เกินใครอ่าหกนิ้วแถมมีหมุดด้วยนะครับ แม้กระทั่งทำให้ดุดันและสวย พร้อมมากับยาง Monster เอ ที สาม นะครับพร้อมแม็กมาด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเด่นและ รูระบายความร้อนด้านข้างนะครับมีเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับและสติกเกอร์นี่ แรด อันนี้มาแบบเด่นๆสวยๆไม่รู้ไปโกรธใครมาครับ แล้วพร้อมเบ้ามือจับนะครับและมีกันศาสตร์มาด้วย มีติดฟิล์มหกสิบด้านข้างถือว่าแจ่มเลยนะครับมีเนี่ยครับเปิดฝาถังน้ำมัน เรนเจอร์มาแล้ว แล้วก็มี roll bar เหล็กนะครับอันนี้พี่ชัยให้ดูได้เลย แข็งแกร่งนะครับ เราใช้งานได้จริงนะครับ โช้คเป็นโช้คไฟนะครับห่างจาก body เดิม ห้าสิบมิลลิเมตรฉะนั้นแล้วการใช้งานรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดพร้อม ที่ขึ้นด้วยครับที่ขึ้นมาใหม่ อ่าเวลาเราจะใช้ใครไม่ได้เราก็ใช้ตัวเองก็ได้หยิบของได้นะครับ นี่คือไม่ต้องไปปีนละ สงสารเขา มันนานและโบราณแล้วเดี๋ยวมาชมช็อตท้ายครับ ฝาท้ายนะครับดีไซน์มาให้ใหม่เลยนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับมีโลโก้คำว่า Ford เหมือนกันแต่ Ford ตรงนี้จะเป็นสีแดงตัดดำนะครับแล้วก็มีอักษรคำว่า Ranger เป็นอักษรอะคริลิกนะครับนูนแล้วก็ กันชนท้ายเป็นเหล็กแล้วก็มีหูลากจูง พร้อมมีไฟส่องท้ายด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่า จัดมาให้สวยพร้อมไฟครอบอ่าครอบไฟท้ายมาให้นะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับก็ถือว่าสมส่วนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะแต่งแบบนี้นะชัย ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับโทรหาพี่ชัยได้เลย ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม ห้า สาม หก เก้า หรือ ไลน์นะครับ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น ห้า ห้า ก็ฝากกด subscribe กดถูกใจให้พี่ชัยด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย